สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่เราเห็นใครมาแวบๆ แวบๆ อยู่นู่นนะ นู่นนะ เห็นบ่ ไปพุ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครมาเนาะ นี่ คลองแส้ไก่ เดี๋ยวพี่เพชรจะเอาบัวมาลง รอแป๊บ รอแป๊บ ไป เดี๋ยวเราตามไป เดี๋ยวเราตามไป มาแล้ว และแล้วเราก็มาถึงแล้ว
อันคือบ่ย่างไปจกไว้รถ ว่าถ้าน้ำเขาบ่ลงมานี่จกเลย แปลงเลย น้ำลงมานี่รถแมคโครเขาสิไปอยู่ขี้ตม ผมให้ไปจกคันเลย คันสิจก
อันนี้ลุงจันทร์มาเด้อนี่ มาแล้ว มาแล้ว เพิ่นมาดู
ต่อไปสามท่อนดิ
สามท่อนพ่อ 15 เมตรบ่ 15 เมตรจากนี้ไป
คันสี่มันก็ต้อง สี่ 32 คัน 15 มันก็ต้องสี่ท่อน
ใกล้สิเต็มแล้ว ใกล้สิอันนั้นแล้ว
ได้บ่ดินมาแต่ไส
เพิ่นพากันไปเอาบ้านหนอง ดี บ้านหนองเย็น
เอาหม่องรถซุมเขาแล่นอยู่นี่ เขาก็แล่นอยู่ ประกบบ่เลย ตกแล่นแล้ว เขาก็จังเขามันไปเรื่อยๆ ก็ได้ดอก
มันตกมาแล้วก็ไคแน่ละบาดนี้ มันเซาเนาะ มันตกมาบึดเดียวแล้วมันก็เซา
ตกมาบึดเดียวมันก็เซา แต่ว่ามันฮ้อง
ครับ
บ่นอนฟัง ลงมาทางนี้ก็ได้อยู่ทางนี้
ครับ ทางพี้ก็นั่น แต่ว่าทางพุ้นมันแห้ง มันสิย่างง่ายกว่าลูกว่า
ง่ายกว่าอยู่
ครับ
รถแมคโครเขาจังบ่ได้เกียกขี้ตม
ครับ
มันนี่มันเกียกขี้ตม ดินเขาเจ้าก็บุบเท่านี้
แม่น
ลมลงเลิกนี่ ไม่เป็นโค
นี่วันนี้เราก็จะมาวางท่อตรงสระเราครับ ตรงนี้นี่ วางท่อไว้แล้วก็สำหรับเวลาน้ำที่เราไม่ใช้แล้ว ถ้าเกิดมันล้นเกินไป เราก็จะสามารถปล่อยลงคลองตรงนี้ได้ เพราะว่าคลองตรงนี้เพิ่นจะเป็นคลองสำหรับนาที่น้ำเยอะ หรือจะเอาน้ำออกก็ปล่อย สามารถปล่อยออกทางนี้ได้เลย ประมาณนี้แหละครับ นี่ตอนนี้เพื่อนก็กำลัง นี่จะขุดตรงนี้ครับ เอาหญ้าออกก่อนแป๊บนึง นี่ตอนนี้เราก็ขุดตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับ ที่จะออกจากสระใหญ่เรา นี่ ที่แมคโครกำลังทำงานอยู่ วางท่ออีกท่อหนึ่ง ท่อนี้เป็นท่อระบายน้ำสำหรับที่เราเผื่อน้ำมันเกินนะพ่อ เผื่อท่อ แม่น เพื่อน้ำมันเกินเราจะได้เอา
ต้องบำบัดน้ำเสียออก
ครับ
น้ำมันบ่เซา
ครับ
น้ำชลประทานเนี่ย
ครับ
มันน้ำฝนธรรมดา
มาตลอดปีนะพ่อ
มาเนี่ยเขาเปิดคลองมามันก็มาตลอด น้ำแรงก็เฮ็ดน้ำปังนั่นนะ
ครับ
ปีใดมันแล้งเขียนว่ามีน้ำเขายังว่าเป่งมาให้
ตอนนี้พี่แมคโครก็จบแล้ว ที่สำหรับวางท่อน้ำทิ้ง เผื่อน้ำมันล้นออกจากสระเราถ้าเรา พอแล้วเราจะได้ปล่อยน้ำออกจาก ตรงนี้ บนลานนู้นก็ จะเป็น นี่เห็นปะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกรังที่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ตรงนี้เป็นสระน้ำของเราตรงนั้นเป็นท่อ สำหรับน้ำ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็นี่น้ำมาแล้ว นี่ หกล้อก็ทยอยมาเรื่อยๆเอาดินเข้ามาเรื่อยๆจะถมให้เต็มอีก5 เมตร เพื่อมันจะได้กว้างมีพื้นที่จอดรถ จอดลาได้เพราะตรงนี้มันน้อยเดียว ก็เลยต้องถมใหม่ ตอนนี้ข้างบนนี้ก็เป็นลูกรัง ตอนนี้ก็กำลังถอยมา โอเคฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบายขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ